สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่ 26 ตุลา พศ 2562 นะคะ พรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมขึ้นอีสานกันแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้เอารถขึ้นก่อน 5 คันนะคะ ส่วนคันที่ 6 จะตามไปวันที่ 30 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพรุ่งนี้เราจะเอารถคันไหนขึ้นอีสานกันบ้างนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะย้ายไปด้วยตัวเองก็คือ 3 คันนะคะ แล้วก็เอาขึ้นหัวลากไป 1 คันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเอาคันไหนไปบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือคันแรกที่เราจะเอาขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลยเป็นพรกินรีนะคะ ปี 2014 ค่ะ อันนี้ก็คือ ขับโดยตะเขียดนะคะ คันนี้เป็นรถตะเขียดค่ะ รถตะเขียดของเรานะคะ คันต่อมาค่ะ คันนี้จะเป็นวิชาญนะคะ คันนี้เป็นวิชาญการช่างค่ะ คันนี้ ขับโดยประพันธ์นะคะกับ บีบีนะคะ ไปดูต่อค่ะ นี่คันนี้ก็เป็น พรกินรีเหมือนกันนะคะ นี่เลยจ้า คันนี้ขับโดย เสือนนท์นะคะกับสิทธิพงศ์ปั๊มปามของเราเองนะคะ ไปดูต่อคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้ค่ะ คันนี้เป็น วิชาญการช่างค่ะขับโดย ต่อปูเด็กดอยนะคะ กับน้องนิ้งค่ะ เป็นวิชาญค่ะ คันต่อมาจ้า คันนี้จะเป็นสิทธิ์วิชาญนะคะ ขับโดย ปาติ๊กเมืองเหนือนะคะ นี่ค่ะพรุ่งนี้ก็เอาขึ้น5คันนี้เลยจ้า ตอนนี้ก็ในถังอุ้ม มี กระลอนน้ำมัน ทุกคันหรือเปล่าดูสิ คันนี้เต็มเลย กระลอนน้ำมันเต็มมาก คันนี้ก็เต็มเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ท้ายไม่ว่างนะคะ เต็มตะแกรงเช่นกัน คันนี้ก็เต็มตะแกรงค่ะ คันนี้พี่เขียนเราท้ายโล่งนะคะท้ายฝากอะไรขึ้นไปได้นะคะท้ายโล่งเราไปดูกันว่าเราเตรียมอะไรไปกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มีคอมนะคะ มีอะไร มีคอม มีไดสตาร์ท ไดชาร์จนะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะคะที่เตรียมไป แล้วก็มีน้ำมันเกียร์ค่ะ มีถังลมเนาะ เป็นล้อนำ อันนี้เป็นล้อนำของวิชาญนะคะ อันนี้เป็น roller ค่ะ เตรียมขึ้นไป อันนี้เป็นล้อนำของพรกินรีนะคะ ไปดูต่อเลยว่า คันไหนเตรียมอะไรกันบ้าง คันนี้ก็ จะมี ถังลม กับลมนะคะ อันนี้เตรียมพร้อมขึ้นพรุ่งนี้ละ คันนี้ก็จะมีกะลอนน้ำมันนะคะ กับยางอะไหล่ ไปดูคันต่อไปกันต่อเลย นี่ขาดไม่ได้เลย อาวุธลับของเรา เครื่องซักผ้าค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆ น้ำดื่มค่ะ น้ำดื่ม ดวงไฟหัวแก๊สจาระบีค่ะ จาระบีก็เป็นของเวนลอยค่ะ ใช้เป็นของเวนลอยนะคะ ดวงไฟอันนี้ก็จะเป็นในรังนี้ก็คือจะมีลูกปืนทุกไซส์ทุกขนาดเลย ตั้งแต่ 6202 6203 6204 6205 แล้วก็ 205 2 รู 205 4 รู 209 207 208 ก็คือจะมีในนี้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าใบ เปิดดูแอปเปิดดู อันนี้ก็จะเป็นผ้าใบเอาไปกางเต็นท์นอนกันนะคะ มาดูคันนี้ต่อเลยว่าเขาพกอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้ท้ายโล่งอะไม่มีอะไร ท้ายโล่งมาก พกคันนี้พกอยู่ พกเป็นสายน้ำมันค่ะ กับ อะไรอะมองไม่ชัด น่าจะเป็นคอมค่ะ น่าจะเป็นอะไรนะ ไม่เป็นไดก็เป็นคอมอะมันสูงมองไม่เห็นเนาะ คันนี้เป็น6ล้อนะคะ เอาขึ้นเยอะไม่ได้ เดี๋ยวน้ำหนักเกินค่ะ เพราะว่าน้ำหนักรถก็ได้เยอะอยู่ละ ความพร้อมของรถนะคะ ก็ เช็คเต็มระบบอยู่ค่ะ เต็มระบบว่ะพูดไม่ชัดเนาะ อันนี้ก็คือจะเต็มแล้วนะคะ ผูกผ้า ที่ปากก็คือผูกผ้าอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคันผูกผ้าแล้วค่ะ ผูกผ้าเรียบร้อยแล้วจ้า คันนี้ก็ผูกผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ผูกผ้า เจ้าของกลับบ้านไวเนาะ ก็เลยยังไม่ผูกผ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเตรียมสายพานของคันนี้ก็คือเป็นสายพานปั่นหน้าไปเนาะ เพราะสายพานไม่ดี ร้อย อะไรนะ 145 ก็เป็น144เนาะ เพราะว่าลดสายพานลง คันนี้ก็จะเป็นน่าจะซื้อ58เส้นหนึ่ง อันนี้ก็ปั่นข้าวขึ้นอุ้มเส้นหนึ่ง แล้วก็54เส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมขึ้นไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปดูกันว่า จัดขบวนยังไงนะคะ ตามไปดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ